แล้วก็มีอีกเคสนึงอันนี้สั้นๆแล้วกัน อันนี้เป็นเพื่อนที่อยู่ประเทศนอร์เวย์ เป็นคนออกกำลังกายเยอะมาก
อืม
ว่ายน้ำเป็นผู้หญิงนะครับอายุเท่าๆกัน42 43เนี่ย
ครับพี่หมอ
ออกกำลังกายเยอะมากคือว่ายน้ำวันละชั่วโมง ช่วงบ่ายๆ แล้วก็มีช่วงสักเดือนกุมภาเนี่ย เขาก็นอนไม่ค่อยหลับ ก็มาปรึกษา
ครับ อืม
เดิมเขาใช้เมลาโทนินชนิดหยด 0.5 มิลลิกรัม หยด
อืม
เมื่อก่อนก็หลับดีแต่ทำไมช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเขาไม่หลับ พอคุยไปคุยมาก็บอกว่า
อืม
อ๋อที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย
ครับ
ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย พอเดือนกุมภาเนี่ย มืด 18 ชั่วโมง
มืด18ชั่วโมงก็เท่ากับกลาง
มืด 18 ชั่วโมงสว่างอยู่ 6 ชั่วโมง
คืนยาวกว่ากลางวัน
ใช่ครับกลางคืนยาวกว่ากลางวัน
อืม
แล้วเอ็กซ์รู้ไหม ว่าฮอร์โมนที่ทำให้เราหลับคือฮอร์โมนเมลาโทนิน
ครับ
เมลาโทนินจะสร้างเมื่อเราไปเจอแสงแดด ไม่ใช่สร้างตอนนอนนะครับ สร้างตอนเราไปเจอแสงแดด
อ
ถ้าเราไม่ไปืเจอแสงแดดเลยหรือว่าแดดน้อยๆอย่างประเทศนอร์เวย์เนี่ยการสร้างเมลาโทนินเราจะน้อย
ม
พอเราจะนอนปิดไฟมืดปั๊บเมลาโทนินจะปล่อยพอมันปล่อยออกมาน้อยมันก็ทำให้
อืม อืม
เรานอนไม่หลับ
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าในช่วงกลางวันออกไปเดินตากแดดให้เยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มเมลาโทนินที่กินอยู่ให้สูงขึ้นสองเป็น2 มิลลิกรัมหรือ3มิลลิกรัมก็แล้วแต่ที่ซื้อได้เนี่ย
ครับ อืมก็ อืม
ก็จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น พอเขาไปทำตามก็บอกว่าเขาก็หลับเป็นปกติได้
อืมเอออันนี้เรื่องใหม่เลยนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมลาโทนินเนี่ย
ผมไม่น่าเชื่อเพราะว่ามันไม่เกิดขึ้นที่บ้านเราครับไปเกิดขึ้นที่ประเทศนอร์เวย์
อ้าวถ้าสมมุติเราเอาเรื่องตรงนี้เนี่ยมาปรับใช้กับชีวิตเราอะนะ เท่ากับว่าในช่วงเวลา daytime หรือว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราควรที่จะต้องไปเจอแสงแดดบ้างควรที่ต้องไป เขาเรียกอะไรอะไป outdoor บ้างใช่ไหมครับพี่หมอต้น
ใช่อย่างตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆออกไปเจอแสงแดดออกไปเดินบ้าง บางคนบอกว่าฉันก็อยู่ในบ้านเปิดไฟสว่างแล้วนี่ สมองเราฉลาดมากครับ ดวงอาทิตย์มันเป็นพลังงานที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอ่ะ
อ่า
มันจะส่งสัญญาณออกมาเพื่อสร้างให้ต่อมใต้สมองเราสร้างเมลาโทนินแต่ไอ้กระแสไฟฟ้าสลับบ้านเราเนี่ย
นึกออก
ถ้าใครลองดูจะรู้ว่าจอคอมพิวเตอร์นะครับเอากล้องมือถือมาวางหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสั่น
มันมีการกระพริบอยู่
มันจะติดดับติดดับตลอดเวลา
อืม
โดยที่ความเร็วที่เร็วมากอันนั้นคือเรียกว่ากระแสไฟฟ้าสลับซึ่งกระแสไฟฟ้าตัวนี้จะไม่กระตุ้นการสร้างเมลาโทนินในสมอง
อื
เพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านเปิดไฟสว่างๆก็
ม
ไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่ครับ
เอาง่ายๆคือ เขาเรียกอะไรนะ แสงพระอาทิตย์แต่มันไม่สามารถจะเทียบเคียงได้ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
แสงไฟบ้านเราทดแทนดวงอาทิตย์ไม่ได้
แล้วนอกจากจะทดแทนไม่ได้กลายเป็นรบกวนทำให้ แย่ลงอีก
ใช่ครับยิ่งแบบว่าเจอไฟสว่างนานๆจอมือถือจอโทรศัพท์จอโน้ตบุ๊กนานๆเนี่ยมันยิ่งทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับด้วยซ้ำ
โอเคขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับพี่หมอต้นพอดีมีคำถามเข้ามา จากใน YouTube นะครับอันนี้เป็น คุณพึ่งเป็น อยู่ใน follower นะครับในกลุ่มของ Wellness Hub เองนะครับ ถามเข้ามาไม่ทราบพี่หมอต้นเห็นคำถามไหม
เห็นครับ
คุณนิสถาเนี่ยนะครับพี่คุณพึ่งนะ เดี๋ยวผมอ่านทวนไหม
คำถามนะครับเดี๋ยวคุณเอกอ่านคำถามได้เลยครับ
เดี๋ยวผม ได้เผื่อบางคนอาจจะไม่เห็นคำถามนะครับ คุณนิสถานะครับถามมาว่าวิตามินแร่ธาตุสำหรับทานนอนหลับต้องทานวิตามินอะไรบ้างคะ แล้วถ้าทานจากอาหารต้องทานกลุ่มไหนบ้างคะโอเคผมแปลคำถามใหม่นะก็คือถ้าอยากจะมีคุณภาพการนอนหลับเนี่ย ควรจะต้อง กินวิตามินอะไรบ้างแล้วถ้าสมมุตินะ ไม่อยากจะกินอาหารเสริมกินในอาหารปกติเนี่ย อะไรบ้างคือเราไม่จำเป็นจะต้องกินเฉพาะอาหารเสริมไงคืออาหารเสริมมันก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับก็รบกวนพี่หมอต้น ตอบคำถามนี้หน่อยครับ
ตัววิตามินแร่ธาตุที่ช่วยในการนอนหลับนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยที่แนะนำคือเมลาโทนินนะครับเมลาโทนินก็จะมีในรูปแบบเม็ด1มิลลิกรัม3มิลลิกรัมนะครับก็ตัวนี้ทานแล้วจะช่วย เริ่มการนอนคือเริ่มกระบวนการนอนแบบว่านอนหลับยาก สมมุติว่าเราต้องการหลับประมาณสัก4 ทุ่มเราก็ทานเมลาโทนินอาจจะเริ่มสัก1มิลลิกรัมก่อนนะครับตอนสัก2 ทุ่มแล้ว4 ทุ่มเราจะได้ง่วงๆแต่ถ้าคนที่เป็นลักษณะว่านอนหลับแล้วตื่นกลางดึกตื่นมาเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วต้องการที่จะหลับต่อทำไง ตรงนั้นเนี่ย อันแรกคือเราต้องไปแก้ปัญหาก่อนว่าเอ๊ะทำไมเราถึงตื่นมาฉี่บ่อยจัง
อืมต้องไปดูสาเหตุก่อน
ความเครียดเยอะๆเป็นเบาหวานตื่นมาฉี่บ่อยได้แต่ส่วนใหญ่เกิดจากความเครียด อันนี้คงอาจจะยังไม่ลงลึกนะตอนนี้นะครับคือฮอร์โมนความเครียดมันทำให้เราปัสสาวะ เยอะปัสสาวะใสปัสสาวะถี่ได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มนี้เราต้องไปแก้สาเหตุก่อน ถ้าแก้สาเหตุเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะต้องทานเป็นตัวเมลาโทนินที่เป็นยาทางการแพทย์ ตัวนั้นมันจะออกฤทธิ์ ยาวกว่าคือมันจะค่อยๆปล่อยออกมา ทำให้การนอนคุมจังหวะการนอนได้ดีกว่านะครับ
อืม อื
ตัวที่สองที่แนะนำก็คือแมกนีเซียม
ม ครับ
แมกนีเซียมก็จะเป็นคีเลตแมกนีเซียมผมก็เห็นคนไข้หลายคนเนาะไปโรงพยาบาลรัฐได้แมกนีเซียมออกไซด์มากิน มันดูดซึมได้ดีนะครับ
อืม
และถ้าจะดูดซึมดีจะต้องจับคู่กับกรดอะมิโนหรือที่เรียกว่าคีเลตแมกนีเซียม ตัวนี้ร่างกายซึมได้ดีกว่า
อืม อืม
ตัวแมกนีเซียม
อืม
กินก่อนนอนมันจะช่วยผ่อนคลาย
อืม
กล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนเป็นตะคริวบ่อยๆช่วงนอนเนี่ยแนะนำเลยแมกนีเซียมนะครับมันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายทำให้
ครับ
หลอดเลือดเราขยายตัวดีขึ้นความดันลดลงพอความดันลดลงปั๊บเราก็ผ่อนคลายได้ดีขึ้น อันที่สาม
เอ๊ะโทษที
ครับ
ขอโทษทีครับพี่หมอต้นแทรกนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยคือแมกนีเซียมคือแร่ธาตุชนิดหนึ่งเนาะแต่มันมีนามสกุลต่อมาว่าคีเลตมันก็คือรูปแบบหนึ่งของแมกนีเซียมใช่ไหมครับพี่หมอต้น
ใช่ครับคือตัวแมกนีเซียมที่ขายในท้องตลาด ที่เห็นเยอะๆก็คือจะมีแมกนีเซียมออกไซด์คือแมกนีเซียมจับกับโมเลกุลของออกซิเจน
อืม
ตัวนี้ดูดซึมไม่ค่อยดี
อืมโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าเทียบ โมเลกุลของกรดอะมิโนจากโปรตีนเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีกว่าเขาเรียกตัวนี้ว่าคีเลตแมกนีเซียม
อ๋อโอเคเข้าใจละคือถ้าพูดกัน step แรกๆก็คือกินแมกนีเซียมแต่ทีนี้ถ้าเกิดลึกลงไปอีกว่า
ก็คือที่ถูกต้อง
ต้องเป็นแมกนีเซียมในรูปแบบของคีเลตที่มันจับกับกรดอะมิโนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ถึงจะดูดซึมได้ดี
ใช่ครับ
อืมโอเคขอโทษทีเชิญพี่หมอต้นต่อต่อเลยครับ
แล้วก็อันที่สาม ว่าถ้าเกิดไม่อยากจะทานวิตามินหรือว่าทานแร่ธาตุเสริมเนี่ย ตัวที่ คือจริงๆจากอาหารเนี่ยปริมาณ อะไรพวกนี้ออกฤทธิ์เนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ คือแนะนำทานได้แต่ทานแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นผล
อืม
ตัวที่แนะนำก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่ากล้วยนะครับ
อืม
กล้วยมันจะมีสารที่เรียกว่าทริปโตแฟนสูง สารทริปโตแฟนจะถูกเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน
อืม
และเมลาโทนินก็จะทำให้เกิดการนอนอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากนอนหลับดีขึ้นอาจจะแนะนำทานกล้วย
อืม
แต่ทานกล้วยก็ต้องระวังว่าเราไม่ทานเยอะเกินไปเพราะทานเยอะเกินไปเราจะได้คาร์โบไฮเดรตก็ทำให้เราอ้วนนะครับ
อืม <laughs>
ทานกล้วยเนี่ยก็ทานสักถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็สักลูกนึงถ้าเป็นกล้วยหอมสักครึ่งผลและที่สำคัญทานหลังอาหารทันที เพื่อไม่ให้เราอ้วน
ตอนไหนนะครับ
เพื่อไม่ให้เราอ้วน
หลังอาหารทันที
ใช่ คือผมจะมาแนะนำคนไข้อยู่เสมอว่าเวลาเราดูแลสุขภาพเนี่ยอาหารจำเป็นที่สุด
ครับ
อาหารถ้าเรากินเป็นมื้อนะครับ ฮอร์โมนอินซูลิน ที่มีหน้าที่พาน้ำตาลกลูโคสเข้าเซลล์มีหน้าที่สร้างไขมันมันจะหลั่งเป็นมื้อ
ครับ
ถ้าเรากินปั๊บอินซูลินหลั่ง ดูดซึมกลูโคสเผาผลาญแล้วก็เอาไปสร้างเป็นไขมันจบแต่ถ้าเรากินเรื่อยๆ กินปั๊บสร้างไขมันกินปั๊บสร้างไขมันกินปั๊บสร้างไขมันสรุปว่ากินทั้งวันก็อ้วนทั้งวัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยาก
อืม อืม
แก่เร็วไม่อยากอ้วนต้องกินเป็นมื้อผมจึงแนะนำว่า
อืม
จะกินผลไม้กินขนมหวานกินไอศครีมกินอะไรพวกนี้เนี่ยต้องกินหลังอาหารทันที
อืม
เพื่อเราจะ
อืม อืม
ได้กินแล้วไม่อ้วนง่าย นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำกล้วยน้ำว้า1ผลกล้วยหอม1ผลหลังอาหารตอนเย็นและอาหารตอนเย็นก็ควรจะกินสักประมาณ5
อืม
โมงเย็น
อืม
เพราะถ้าอาหารแน่นท้องเราก็จะอืดๆแน่นๆเป็นกรดไหลย้อนนอนไม่ค่อยหลับ
อืมคือนอกจาก
แต่ ใช่
เรื่องว่ากินอะไรแล้วก็ต้องกินเวลาไหนด้วย
กินอย่างไรทุกอย่างมีความสำคัญทั้งหมดครับ
อืมโอเคอันนี้สามอย่างละมีอย่างอื่นไหมครับพี่หมอต้น
ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมไม่ค่อยแนะนำกลุ่มที่เป็นสมุนไพร แต่ก็จะมีอาหารเสริมบางตัวที่เป็นตัวต้านฮอร์โมนคอร์ติซอลเหมือนกัน
อืม อืม
อันนี้เอาไว้ใช้ในคนที่แบบ เครียดเยอะๆแล้ว alert ตอนกลางคืนจะเหมาะกับคนกลุ่มนั้นอาจจะยังไม่ลงรายละเอียดในตอนนี้ครับ
พี่หมอต้นครับผมขออนุญาตถามเพิ่มหน่อยถ้าเมลาโทนินเนี่ยในอาหารธรรมชาติเนี่ย คือเท่าที่ผมรู้นะมันไม่มี
ไม่มีครับสมองเราสร้างเองครับ
มีไหมครับ
แต่สารตั้งต้นคือทริปโตแฟนที่เจอได้ในอาหารครับ
อ๋อที่อยู่ในกล้วยก็คือเปลี่ยนทริปโตแฟนเป็นเมลาโทนินอีกทีนึง
ใช่ครับ ทริปโตแฟนช็อกโกแลตครับมี ไม่ใช่กล้วยกับช็อกโกแลตมีทริปโตแฟนครับ
อืมโอเคแต่ถ้าตรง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 เลย ถ้าเป็นอาหารธรรมชาติไม่มีต้องเป็นอาหารเสริมเท่านั้น
ไม่มีเมลาโทนินครับ
อืมโอเค เคลียร์ไหมครับคุณพึ่ง ก็ถ้าเกิดว่าเคลียร์ก็พิมพ์คำถามพิมพ์มาหน่อยว่าเคลียร์หรือว่าไม่เคลียร์ก็พิมพ์มาได้นะครับ โอเคเมื่อกี้ระหว่างนั้นดันแทรกเรื่องนอร์เวย์ไปหน่อยครับพี่หมอต้น กลางวันน้อยสั้นกว่ากลางคืนทีนี้พี่หมอต้นแนะนำว่าให้ ไปโดน พระอาทิตย์มากขึ้นแล้วก็เพิ่มโดสของเมลาโทนินที่เป็น drop เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกสัก กี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์ถึงเขามี
ก็ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งครับประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเขาก็เริ่มนอนหลับได้ดีขึ้นละ
อืมโอเค
แต่ถ้าเรากินยานอนหลับเราจะหลับทันที
อืม
แต่ถ้าเรากิน อาหารเสริมพวกนี้มันจะใช้เวลาในการปรับนิดนึงนะครับมันจะสู้ยาไม่ได้
อืมเข้าใจครับ คือถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับหรือ ทั้งสองช่องอ่ะทั้ง Wellness Hub แล้วก็ทั้งสุขภาพดีชะลอวัยไปกับหมอต้นหรือบางท่านอื่นนะที่เข้ามาจากการแชร์หรืออยู่ดีๆก็กดเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมเล่านะครับในมุมมองของคนที่ไม่ใช่หมอแล้วกันคือบางทีเนี่ยเราต้องเลือกเอาคือเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร่างกายอ่ะถูกไหมกรรมสิทธิ์ทุกอย่างมันอยู่ในสิทธิ์ของคุณเนี่ยคุณเป็นเจ้าของร่างกายคุณต้องเลือกว่าคุณจะพาร่างกายของคุณเนี่ยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณเนี่ยเข้าไปที่ไหน จะไปรักษาแบบไหนซึ่งมันไม่ผิดนะ คือการจะเหมือนคุณเอารถของคุณเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์บริการมันก็แบบหนึ่งเอาไปที่ ร้านค้าข้างนอกก็แบบหนึ่งมันไม่ผิดแต่ละอย่างมันก็จะมีหลักการมีวิธีแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้คือแนวทางที่ แบบชะลอวัยแบบ องค์รวมนะครับที่ดูภาพรวมทั้งหมดแบบที่สไตล์ที่พี่หมอต้นแนะนำมาคือว่า มันไม่ได้เห็นผลทันทีหรอกมันจะต้องมีระยะเวลา ก่อนที่มันจะเห็นผล แต่สิ่งหนึ่งที่มันได้แน่ๆได้ชัวร์ๆก็คือว่า สาเหตุของปัญหาเวลาคุณมีปัญหาใช่ไหมคุณก็มาหาหมออ่ะ มันไม่ได้แค่การแก้ที่ แก้ที่ปลายทางนะแต่มันจะต้องพี่หมอต้นจะต้องสืบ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 เข้าไปว่า สาเหตุของมันเนี่ยมันคืออะไร แล้วค่อยไป fix ไปแก้ที่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วต้องใช้เวลา เพื่อให้ไอ้ตรงนี้มันหายไป สุดท้ายแล้วในระยะยาวแล้วเนี่ย พอปัญหาสาเหตุของการปัญหาเหมือนเกาถูกที่คันน่ะถ้าคุณเกาถูกที่คันเนี่ยมันก็คือการแก้ปัญหาในระยะยาว แต่มันไม่ได้ทันทีมันต้องใช้เวลา ผมสรุปแบบนี้เห็นภาพไหมถูกต้องไหมครับพี่หมอต้น
สุดยอดครับ
โอเคก็ต้องบอกตรงๆนะว่าเรา คือสมัยเนี้ยมันมีทางเลือกอะเนาะผมก็เปรียบเทียบให้ดูอะว่าเราไม่ได้บอกว่าการกินยามันไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เลือกว่าคุณอยากจะแก้ปัญหาในระยะยาวโดยที่ ไม่อยากจะกินยาแต่ถ้าบางเคสก็คงจำเป็นเนาะพี่หมอต้นเนาะ
ใช่ครับ ถ้าในกรณีที่แบบว่าอาการเยอะๆเนี่ยการใช้ยามันได้ผลดีกว่าอยู่แล้ว
บางเคส
แต่สาเหตุเราก็ต้องแก้ด้วย
แต่อยากให้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะฮะ ใช่ไหมครับพี่หมอต้น
ก็ ดูเป็นที่เคสไปครับ ว่าเคสไหนหรือว่าคนไหนมีความสำคัญมีปัญหาตัวไหนเราจะแก้อะไรให้เขาครับ
อ๋อดู
ก็จะมีการใช้ยาอยู่บ้างครับไม่ได้แบบว่าใช้วิตามินอาหารเสริมทุกอย่าง
อืมเข้าใจละ
แต่เราจะพยายามใช้ยาให้น้อยที่สุดแล้วก็แก้ที่สาเหตุเป็นหลัก
เข้าใจละเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำก็คืออยากจะให้ คนไข้เนี่ยสุขภาพสมบูรณ์จริงๆสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดจริงๆไม่ได้แก้ปัญหาแค่ เป็นเปลาะๆไปแล้วก็อีกอาทิตย์2อาทิตย์มันก็มาเจอใหม่อย่างเงี้ยให้มันแก้เป็นระยะยาวไปเลย